มาเด้อกินข้าวนะทุกคน ผัดหน่อไม้ มันย้อนแสงน้ำจะดูเข้มหน่อยน้ำพงน้ำพริก เตรียมของเรียบร้อยหมดแล้ว ทีมงานของเรา รอลูกชายมาเอา เนี่ยถั่วเนี่ยจิ้มน้ำพริกอร่อยนะนายนะ ถ้ามันแก่นะโอ้ยต้มแล้วก็ อือหืออย่างหวานเลย พัดเนี่ย เขาเรียกถั่วไอ้ไม่รู้สันๆ ข้าวผัดเป็นไงฮะ
อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ
ของเรามีหมกกุ้งอยู่ตัวนึง ปล่อยไว้อีกหน่อยก็จะเป็นล็อบสเตอร์นะ อันนี้แกงฟักทองแบบแบบโคราชแบบบ้านๆไม่ใส่กะทิแกงแบบใส่พริกแกงแล้วเปล่าๆเลย อืมข้าวผัด ถึงทั้งชูรสทั้งรสดี อันนาย ให้มึงครึ่งนะ
อืม ฟักทองด้วย
พรุ่งนี้โลไทยนาง
สามร้อยสิบบาท
สามร้อยสิบ
ร้านเจนะ สักเจไหน ติดกันหลายร้าน
มันมีร้านประจำของน้าแหลมอยู่ อืม วันนี้มีไปเท่ากับเมื่อวานเลยนะน่าไม่น่าเชื่อนะ ผสมเท่ากันเป๊ะเลยได้ทั้งหมดร้อยยี่สิบเอ็ดชุด เท่ากันเดะเลย ร้อยยี่ร้อยยี่สิบสองนะให้ไลน์แมนเป็นอย่างนี้
ร้อยยี่สิบเอ็ดจ้ะ
อ๋อร้อยยี่สิบเอ็ดรวมทั้งที่ให้น้อง
จ้ะ
ที่มาส่งของนะอืม เป๊ะเลยเนาะ แสดงว่าการคำนวณปริมาณทุกอย่าง เป๊ะเลย อืม น้ำพริกยังอร่อยเลย
ถึงจะรับ
อืม น้ำพริกอร่อยมากอะ อืม โรยข้าวผัดก็อร่อย เอามาเรียกกินข้าว กินด้วย มึงมึงอะกินด้วย พอละงาน เดี๋ยวลองนี่หน่อยดู มันเป็นไงชิมยังอันนี้เป็นไง นายอร่อยใช่ไหม อันนี้ทำเข้มข้นมากเพราะว่าเราจะทำขายเราต้องตั้งใจที่สุดอ่ะ ไม่ให้ลูกค้าผิดหวัง ในฝีมือ อืม เมื่อวานไปลำตะคอง ไปกินกินข้าวสั่งปลาคนปลานิลเผาตัวหนึ่ง ส้มตำปลาร้าชามหนึ่งเชื่อไหม กูต้องกินมือแล้วครับอันนี้ต้องพักหนึ่งวันกินไม่ได้เลยเนี่ย แป๊บเดียว หยุดเลยพอไม่เอา คือแมงวันเยอะมาก ช่วงหัวเขียวอ่ะ ซื้อแล้วหนูพอละดีค่ะขอบคุณค่ะ